มาวิ่งมาวิ่งมาเร็ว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 
แล้วแกนแมทฟิวเจอร์มันใส่ตรงไหนวะ
มึงใส่ไว้ในกระเป๋าได้เลยเดี๋ยวมันจะใช้ได้เลย
วางข้างล่างไว้ไม่น่าดีวะ ส่งหมอลำไป เอาเลยแม่เย็ดได้เวลาบรรเลงหมอลำซิ่งแล้วไง ใช่เลยเพลงนี้แหละแม่งสุดยอดจริง เอาละทุกคนรีบย้ายคนของพวกแกมาได้แล้วเราต้องไปช่วยหน่วยไม่หกเหินรีบไปรีบไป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 
ย้ายก่อนของพวกแกซะที่ขึ้นมาเร็วไปไปไป
เหี้ยรีบไปเนี่ยจอร์ด เอาแล้วได้เวลาบรรเลงเพลงแล้วไงไอ้สัตว์เอ้ย นี่วิกเตอร์6เรียกอัลฟาได้เวลาบรรเลงเพลงหมอลำแล้วเราต้องรีบขึ้นหน้าทางทิศเหนือเพื่อไปช่วยหน่วย Special Force ที่หกเหินนะ บราโวรีบเอาเครื่องขึ้นได้แล้วพวกเราต้องไปแล้วรีบไปรีบไป เหี้ยอะไรของพวกแม่งวะ เราต้องเข้าไปช่วยคนครับพ่อยังมีคนรอดชีวิตอยู่ครับนับในฐานะสามเหลี่ยมปีศาจแล้วต้องเข้าไปช่วยแล้วพาออกมาอย่างดุเดือดบ้าเลือดล่ำนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับ
Yes sir yes sir
ครับ
Sir yes sir
Let's go let's go
sir
มัน
ยืนไม่ได้นะ
หาที่นั่งอ่ะหาที่นั่งอ่ะ
มันมีเก้าอี้นั่นแหละนั่นแหละ
พี่ชายเล่นเลยพี่ชาย
เอาที่นั่งเต็มที่นั่งเต็ม
เออรอยชุดรอยชุดรอยชุด
เต็มโอ้ let's go
อันนั้นใครวะนะ
เหี้ยแคคโอเปอเรเตอร์
แคกโอเปอเรเตอร์แคกโอเปอเรเตอร์ กี่คนเนี่ย
เดี๋ยวมันจะพาเราฟังกูนะเดี๋ยวมันจะพาเราไปลงสักจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะให้เราโรยตัวลงไปแต่มึงพวกมึงไม่ต้องกด R โรยตัวเองนะเดี๋ยวมันจะโรยตัวให้อัตโนมัติรอไปเลยแคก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 โรยตัวเฮ้ยโอ้โหโคตรแคกโคตรแคกโรยตัวเลยโรยตัวโรยตัวโอ้โหแคกมากแคกมาก
ลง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 แคกโอ้ แคกโอ้ ย แคกตีตีตี
เร็วเร็วติดอยู่พื้นที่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 เร็วเร็วเร็วมอง
สำหรับแคกโอเปอเรเตอร์ทั้งหลายเราจะเริ่มภารกิจกันนะครับตามข้าพเจ้ามา
รอ
พยายามตามหาน้ำอะตามหาน้ำตามหาน้ำ น้ำเปล่าเราก็อย่า
มืดแล้วน้องมืดแล้ว
ระวังตอนกลางคืนด้วยกลางคืนผีดุ ในเซิร์ฟมีแต่โอเปอเรเตอร์อะในเซิร์ฟมีแต่โอเปอเรเตอร์อะ ขนาดมีการมาท่าปอมเอาไงเรียกไหม ซ้ายซ้ายซ้ายซอมบี้
ข้างบนสุดติด
อ๋อ
เด็กแข้งมา
มีแคกมาแคกโอเปอเรเตอร์มา โอ้ยแคกโอเปอเรเตอร์มาแคกโอเปอเรเตอร์มา น่าจะโอเปอเรเตอร์หมดเลยอะ
เจอพวกเราชีวิตแล้วเจอพวกเราชีวิตแล้ว โอเคครับ ฝูงซอมบี้กำลังแห่ไปกำลังเข้าตัว ฝั่งนู้นได้เรียกยังครับ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เดี๋ยวผมขอเรียกก่อน ยังไม่ได้เรียกครับยังไม่ได้ขอเลย โอเคครับโอเค
ฝูงมาแล้วฝูงมาแล้วฝูงมาแล้ววิ่ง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 ฝูงมาฝูงมา
จ๋าไม่ไหวแล้ว น้ำผมเต็มตัวเลยเนี่ย จะเสร็จ
ทำไม
เดี๋ยวกลับไปเอาแบบ
มันไม่มีอาหารสดเลยวะ
มีแบนเดส
ผู้ติดเชื้อผู้ติดเชื้อ โอ้โหโอ้โหมันมาเป็นล้านเลยมันมาเป็นล้าน
ระวังมีซอมบี้หลายฝูงกำลังไปเลยเสียงปืนอะ ปิดประตูได้ไหมปิดประตูได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องพี่ รู้มันอยู่
รีบรู้รีบรู้ไอเจ็ดไปหาของไอเจ็ดไปหาของไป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  ตรงนี้ไม่ไรเฟิลอ่ะเราไม่ต้องใช้หรอกรีบไปรีบไปรีบไป
Oh shit.
เอา มันไม่เต็มมาดิมันไม่
แล้ว
ภารกิจไม่สำเร็จ
เหลือน้ำเปล่าเลยน้ำ
อะไรวะ clean water เราจะหาจากไหนวะเนี่ย
มันจะเป็น water bottle อ่ะมันจะ
เสียงทำเสียงรถดังซอมบี้แบบ
สะอาดแล้ว
อันนี้มีวิทยุอ่ะอันนี้มีวิทยุ
ถอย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 เยอะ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 ถอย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 เยอะเยอะถอยออกมาถอยออกมามาเป็นฝูงเลยมาเป็นฝูงเลยถอยถอย มาไปเยอะเลยถอยก่อนถอยก่อน
หน้ากากกูเข้าไม่ได้กูใส่หน้ากากแล้ว
นี่ปะวะลงข้างล่างเร็วไม่ใช่ตรงนี้
ลงมาข้างล่างอะตอมลงมาข้างล่าง
เดี๋ยววิ่งแล้วเดี๋ยวเราวิ่งแล้วเลี้ยวขวาไปวิ่งแล้วเลี้ยวขวาไป
กูเนี่ยมันบอกว่ากูติดเชื้อ หมายถึงแบบ วันทีอะ
รอแบบ
มามามาขึ้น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 
รอนี่เดี๋ยวไปเรียกเดี๋ยวเลยไปกินได้
กลับมาแล้วจ้าผู้กองกลับมาแล้ว ผู้กองกลับมาแล้วจ้ากลับมาแล้ว
เราได้ภารกิจแล้ว